ของส่งลูกค้ากันนะครับเพื่อนๆ โอเค ก็จะมีแบงค์นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ กับแบงค์นะครับ เป็นมีปกแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็นแบงค์เจ็ดสิบ บาทผ่านใช้นะครับเพื่อนๆ เอ้ยไม่ผ่านใช้ครับผู้ผิดครับ ไม่ผ่านใช้แบงค์เจ็ดสิบนะครับ แล้วก็แบงค์นี้ครับไม่ผ่านใช้โบราณนะครับ ขั้นตอนในการแพ็คที่สำคัญก็คือเราต้องป้องกันไม่ให้เพื่อนๆนะครับ แบบตอนเปิดกล่องนะครับเผื่อเผลอแบบเผลอเลอนะครับเผลอเลอแบบไปแกะเข้านะครับ นะครับเผื่อไปหยิบ เผื่อหยิบกล่องนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ด้านหลังก็ไม่ต่างกันเลยนะครับ เราก็ต้องป้องกันแบบนี้เลยนะครับ เสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของคุณต่ายนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ